เอามาดูรถตักครับทีนี้ ดูรถตักกันบ้าง พี่เจ๊ก เอา ตักใส่10 ล้อคอกเกษตรครับผม10 ล้อพ่วงคอกเกษตร มันช่วงนี้บ่ค่อยเป็นราคาปานใดเด้อครับเด้อ รู้สึกว่าสิถือติเรื่องเปอร์เซ็นต์อยู่โอ้เนาะนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง แขนยาวครับผมต่อแขนให้แล้วพร้อมใช้งาน ต้อง คนขับต้องเก่งนะครับผมขับแขนยาวเนี่ยเพราะว่า เจอคอกมิเนียมเขานี่โดนคอกเขานี่งานเข้าเลยนะครับ ระบบเบรกต้องได้เด้ เอา ดูจังหวะนี้บ้าง จังหวะนี้ อ๋อ แค่ต้อมเขาซื่อๆ เอาฝั่งนู้นแมคโคร ฝั่งนี้รถตัก ช่วงนี้ละช่วงตักยากครับผม เป็นช่วงตักยากเลยเพราะว่ามันใกล้จะเมิดแล้วนะครับมันตักได้บ่เต็ม นี่ โอ้ ฝีมือนะครับคนขับนี่ เนียนมากเลย บอกกล้องบอกแก๊งเลยนะครับ ฝีมือ ขับรถได้นิ่มมากเลย ตักยากแล้วเนี่ย วิ่งหาเหลี่ยมตักแล้วเนี่ย มันตักยากแล้ว เอา ตีลายไหนครับทีนี้เอา ดู ตักยากนะลายนี้นี่ หมดแรงไม่หมดแรงนี่ เอาโอเคนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระไม่มีความรู้เลยนะครับผมมีแค่ความบันเทิงเท่านั้น กับรถตักแคท920ครับผม มาดูกองสุดท้ายกัน กองสุดท้าย ก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวก็ต้องใช้คนโกยขึ้นอยู่แล้วนะครับผม ก่อนปิดคลิป โอ้แกจะไม่ใช้คนโกยเลยบ่เนี่ย แกจะตักจนเกลี้ยงเลยบ่ โอ้ ฝีมือเกิน ข้อเกษตรครับ ตำนานอีกหนึ่งคัน เอาลองเบิง ดอกสุดท้ายก่อนสิปิดคลิป เสียมาเสียมา จวก โอ้บ่ให้โกยเลยเว้ย ไปแล้วครับบ่โกยกับบ่โกยครับสัน <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ โอ้ยโกยอยู่โกยอยู่ ไปครับรถดีนะป๋าสุดยอดเลย อ้าวโกยจักหน่อยนึงนะครับพอเปลี่ยนพิธี โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ